ฮัลโหลวันนี้เรามา หวัดดีกันยามเช้าๆนะคะ กับอากาศที่มันแบบว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากนะคะ ลูกค้า อันนี้เรามานำเสนอคือบ้านโบราณเลยนะคะ เก่ามากๆ ปู่แกอายุแปดสิบแล้วนะคะ ตอนนี้แกทำตั้งแต่แกอายุเอ่อ ยี่สิบแกบอกอย่างนั้น แกเลื่อยมือนะคะ หลังนี้นะคะ พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นสักนะลูกค้านะ พื้นสัก อยู่ที่หน้าสิบ ครึ่งนะคะ ลูกค้า หน้าสิบครึ่งหนานิ้วนะคะ ยาวหกเมตรนะคะสำหรับหลังนี้ อ่า จะเป็นบ้านโบราณที่ไม่มีฝานะคะ คือ คือเก่ามากๆ แล้วก็เสาอ่ะจะจะสวยนะคะ ลูกค้านะ แต่บ้านก็จะแบบว่า อ่า โยกโยกเอ็นเอ็นว่าดินดินข้างล่างเขาทรุดเนาะ ดินข้างล่างทรุด แต่พวกเราก็ต้องขึ้นนะคะ ขึ้นโครงหลังคาก็แบบแบบประมาณการหวาดเสียวมากนะคะลูกค้า หลังนี้คือหวาดเสียว เราซื้อนะคะ ลูกค้า ซื้อแล้วก็ต้องรื้อก็ต้องขึ้นนะคะ ลูกค้า อ่า ก็ต้องต้องดูว่าขึ้นไปมันไม่โยกข้างบนเราก็โอเคนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้องเนาะ มันไม่โยกก็โอเค แต่สภาพคือ มองแล้วมันจะเอียงแต่เราขึ้นได้นะคะ ลูกค้านะ มองเอียงเราขึ้นได้ก็ ปล่อยลูกน้องขึ้นได้นะคะ แต่หลังนี้ อ่า นิชาว่าจะขายเหมาเลยนะคะ สวยมากๆนะจริงๆแล้ว พื้นเครื่องนะคะ ไม่รู้จะไปอยู่มุมไหนเนาะให้เห็นชัดๆนะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวด้านน้องแม็กเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่นี่ขอเดินไปก่อนนะครับพี่นี่ขอเดินไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเคอ่าเฟียงเลยเฟียงเลยได้ได้ได้พี่เดินมาแล้ว โอเค เราจะมาดูมุมนี้นะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาดูมุมนี้จะค่อนข้างเห็นชัดนะคะ นี่นะคะ หลังนี้ก็จะอยู่ประมาณหกสิบปีนะลูกค้านะ หกสิบปีกับอ่า โครงทั้งหมดอ่ะจะเป็นสักทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นไม้เครื่อง อ่า รัดคอนะคะ รัดคอน่าจะอยู่ที่ประมาณหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ตรงก็จะอยู่ประมาณหน้าเจ็ดนะ เสาทั้งหมดเสาทั้งหมดจะมีอยู่เก้าต้นนะลูกค้านะ เสาเก้าต้น ยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ ลูกค้าน่าจะอยู่ประมาณห้าเมตร เสาอยู่ที่ห้าเมตรสวยๆทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้านะ เสากระเทยนะคะ ลูกค้า ข้างล่างกลมข้างบนเหลี่ยมนะคะ ลูกค้านะแล้วก็ไม้เครื่องจะเป็นสักทุกตัวนะคะ ลูกค้า หลังนี้เรามาจัดกันแบบว่า จัดกันแบบ อ่า ถูกๆกันเลยนะลูกค้านะ พร้อมส่ง พร้อมส่ง พร้อมส่งระยะทาง ห้าร้อยกิโลนะลูกค้านะ หลังนี้ ห้าหมื่นนะคะ ลูกค้าจัดไปห้าหมื่น ห้าหมื่นลูกค้าคือ ได้ไม้สักไปทั้งหมดนะคะ เสาไม้แดงนะคะลูกค้า เสาไม้แดง เสาไม้แดง เสาไม้แดงทั้งหมดนะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดต้องการก็ทักนิชามาได้สำหรับหลังนี้นะคะ คุ้ม ฝาจะได้อยู่ประมาณ เอ่อ สิบแผ่นนะคะ ยาวๆหกเมตรนะคะ ฝา ฝาได้อยู่สิบแผ่น นอกนั้นก็จะได้ไม้เครื่อง พื้น อ่า ลอดตรง แล้วก็ โครงหลังคานะคะ ซึ่งเป็นไม้เครื่องนะคะ ลูกค้า เสานี่สวยๆเลยนะคะ เห็นชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ เสา นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ เสานะคะ ลูกค้านะ เสาสวยทุกต้น แล้วก็แข็งแรงทุกต้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า